สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกอันนี้เป็นของน้องน้องจังหวัดราชบุรีนะคะ ก็อย่างแรกเป็น ข้าวเกรียบยืดนะคะ แล้วก็เป็น mini bun กุเรทามะสี่ขาสองชิ้น แล้วก็เป็นแบบ สีนะคะ อีกสามชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกระบี่นะคะ อย่างแรกเป็นซาลาเปาค่ะ แล้วก็เป็นโมจิยืดนะคะ My Melody แพนเค้กนะคะสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่สั่งไปเป็นปังปอนคิตตี้นะคะ สองชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็น Post-it นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ ก็จะสั่งเป็นพวกมินิไปนะ อย่างแรกเป็นปังแผ่นนะคะ แล้วก็เป็นบันกุเดทามะนะคะ หน้าสีนะ สามชิ้นนะคะ บันอิโมจิ แล้วก็เป็นแพนเค้กนะคะ แพนเค้กหน้าตลกนะคะสามชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดภูเก็ตนะคะ อย่างแรกเป็น medium panda bun นะคะ แล้วก็เป็น medium bun bun หัวเห็ดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสงขลาค่ะ อย่างแรกเป็นปังปอนคิตตี้นะคะ แล้วก็เป็นมาการองนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ที่สั่งไปอย่างแรกเป็น butter bread loaf นะคะ หนึ่งชิ้น แล้วก็เป็น Post-it นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ สั่งไปเป็นมินินะคะ อย่างแรกเป็นแบบปังแผ่นนะ แล้วก็เป็น Animal Bun นะคะ พวก bun นะ bun กูเดทามะนะคะ bun หน้าตลกนะคะ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นแพนเค้กนะคะ แพนเค้กราดซอส แล้วก็เป็นแพนเค้กหน้าตลกนะคะสองชิ้น อันนี้จะเป็น Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ สั่งไปเป็น butter loaf นะคะ สีชมพูอ่อนนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีเป็น Post-it นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครปฐมนครพนมนะคะ ก็สั่งไปเป็น English Bread นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็น Post-it นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดแพร่นะคะ อย่างแรกเป็นครัวซองอิลิกนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีเป็น medium panda bun นะคะ แล้วก็ mini bun หน้าตลกนะคะ อันนี้จะเป็น Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ ที่สั่งไปเป็นปังปอนคิตตี้ของแท้นะคะ หนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดลำปางนะคะ อย่างแรกเป็นกล้วยยืดค่ะ แล้วก็เป็นหัว คิตตี้คัพเค้กนะคะ mini แพ mini bun กุเดทามะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปากกาไฮไลท์ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสงขลาค่ะ สั่งไปเป็นครัวซองของอิลิกนะคะ หนึ่งชิ้น แล้วก็เป็น Post-it นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ ก็ที่สั่งไปอย่างแรกนะคะ จะเป็นครัวซองของอิลิกนะคะสองชิ้นสองสีนะคะ สีเข้มกับสีอ่อนนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาเป็นมะม่วงนะคะ สีเขียวนะคะ แล้วก็เป็นสีเหลืองนะคะสอง สีละสองชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้งสิบห้าคนมากๆเลยนะคะ